สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้จะเป็นเรื่องที่ สี่สิบเก้า นะฮะ สี่สิบเก้า ในหัวข้อผู้เป็นสุขนะครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ ห้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง นะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อีกชื่อหนึ่งที่ถูกเรียกก็คือเป็นคำเทศนาบนภูเขา นะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยดีนะครับ สิ่งที่เป็นลักษณะของของคำเทศนาชุดนี้นะครับ จริงๆจะเริ่มตั้งแต่บทที่ ห้า จนไปถึงบทที่ เจ็ดนะก็เป็นเป็นชุดของคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูคริสต์ ซึ่งในข้อที่ หนึ่ง ข้อ สิบสอง เนี่ยก็เป็นเรื่องของ ผู้เป็นสุขนะผู้เป็นสุขก็มีอะไรนะมีคุณสมบัติหรือมีเป็นคนอย่างไร ถึงจะเรียกว่าถูกเรียกว่าเป็นผู้เป็นสุข บางฉบับเนี่ยใช้คำว่าผู้ได้รับพระพรนะผู้ได้รับพระพร ซึ่ง คำ ผู้เป็นสุขเนี่ยมี ประเด็นอยู่สามประเด็นก็คือว่าเป็นหลักจริยธรรมสำหรับ คริสเตียน แล้วก็จริงๆเริ่มต้นก็คือที่สาวกของพระเยซู แล้วก็รวมถึงพวกเราทุกคนที่เป็นสาวกของพระองค์ด้วยนะก็เป็นหลักจริยธรรมพื้นฐาน แล้วก็เป็น เหมือนกับเป็นมาตรฐานของพระองค์ นะซึ่งถ้าเรามีโอกาสศึกษาเนี่ยเราจะเห็นว่า มาตรฐานของของโลกกับมาตรฐานที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เนี่ยมันคนละเรื่องเลย นะคนละเรื่องนะครับซึ่งเราจะดูในรายละเอียดต่อๆไปนะครับประการประการที่สองก็คือว่าแยกความแตกต่างระหว่างคุณค่าของ อาณาจักรของพระเจ้า กับ คุณค่าของโลกนะหรือว่าสิ่งที่เป็นอนิจจัง นะครับซึ่ง เราก็จะเรียนรู้ต่อไปว่ามันมี ข้อแตกต่างอย่างชัดเจน นะว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นลูกของพระเยซูคริสต์ถ้าเราเป็นสาวกของพระองค์เนี่ยเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร แล้ว ชาวโลกที่ไม่มีพระเจ้าเนี่ยจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับและประการที่สามก็คือจะเป็นคนที่เอ่อจะเป็นสิ่งที่ แยกหรือสกรีนคนที่มีความเชื่อแท้กับคนที่มีความเชื่อแบบผิวเผิน นะครับก็จะเป็นภาพรวมของของคำเทศนาบนภูเขา ตั้งแต่บทที่ห้าถึงบทที่เจ็ดนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นในหัวข้อผู้เป็นสุขนะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยจะมีประเด็นประมาณ หกเจ็ด ประเด็นนะครับหกประเด็นที่ที่พระคัมภีร์พูดถึงก็คือว่า หนึ่ง ผู้ที่ขัดสนฝ่ายวิญญาณ สอง ผู้ที่โศกเศร้า สาม ผู้ที่ถ่อมสุภาพ สี่ ผู้ที่มีความชอบธรรม ห้า ผู้ที่มีความเมตตากรุณา หก ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ และ เจ็ด ผู้คนที่สร้างสันติ แปด ด้วยนะครับ ก็คือคนที่ถูกข่มเหงนะครับ ซึ่ง ทำไมคนเหล่านี้จึงถูกเรียกว่าผู้เป็นสุข นะครับ อันนั้นประเด็นหนึ่ง ซึ่งพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้ ถ้ามีโอกาสก็กลับไปศึกษาแล้วก็อ่านดู แต่ว่าประเด็นที่ที่สำคัญก็คือว่ามัน ทวนกระแสหรือแตกต่างจากวิถีของโลกอย่างไร นะครับคนที่ขัดสนรู้สึกขัดสนฝ่ายวิญญาณนั่นคือคนรู้สึกว่า มีความไม่พร้อมใช่ไหมครับมีความต้องการอะไรบางอย่างคือยังขาดอยู่นะครับซึ่งตรงข้ามกับวิถีของโลกหลายครั้งคนในโลกส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองเก่ง ใช่ไหมครับตัวเองเก่งตัวเอง perfect ตัวเองมีความสามารถนะครับซึ่งมันจะนำไปสู่การที่เป็นคนเย่อหยิ่งนะการเป็นคนที่เย่อหยิ่งหรือการเป็นคนถ่อมสุภาพ ครับซึ่งอาจจะตรงกันข้ามกับวิถีของโลกคืออะไรคือคนที่มีอำนาจคนที่ยกตัวเองนะเรา เราจะพบว่าน้อยคนนักที่จะยอม มีความที่จะมีความถ่อมใจ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ความถ่อมใจตัวเองเนี่ยมันเกิดผลหรือเกิดประโยชน์กับคนอื่น นะครับคนส่วนใหญ่มักจะใช้ สิ่งที่ตัวเองมี นะอาจจะเป็นอำนาจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ตัวเองมีเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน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 อะไรนะมันเป็นคนพิเศษก็จะแสดงความ อะไรยโสโอหังขึ้นมาความความรู้สึกว่าตัวเอง แน่หรือตัวเองเก่งอะไรประมาณนั้นนะแทนที่จะยอมถ่อมใจให้ความสำคัญกับคนอื่นซึ่งคนเหล่านี้ก็จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็ไม่จะสนเอ่อไม่สนใจคนอื่นนะครับหรือคนที่มีความชอบธรรม ที่เป็นสุขเนี่ยก็คือคนที่ไขไขว่คว้าหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ นะครับ นั่นนั่นคือตรงกันข้ามกันนะครับแสวงหาแสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้ากับคนที่แสวงหาความต้องการของตัวเองนะครับซึ่งเป็นตรงกันข้ามนะครับนั่นนั่นคืออีกประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือความเมตตากรุณานะครับเป็นคุณลักษณะอย่างหนึ่งของคนที่จะได้รับพระพรเพราะอะไรเพราะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยก็พระองค์ทรงสำแดงความเมตตากรุณา ถ้าเราดูชีวิตของพระองค์ในโลกนี้เนี่ย น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ที่สิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยเพื่อสำแดงความเมตตาของพระองค์ไม่ได้ โอ้อวดหรือว่าสำแดงตนว่าเป็นพระเจ้าจนถึงเวลาที่พระองค์จะประกาศว่าพระองค์เป็นพระเจ้า นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยพระองค์ก็สำแดงความเมตตาแล้วก็ เหมือนกับปกปิดตัวเองมาตลอดว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งบอกนะว่าว่าเป็นพระเจ้าเพราะยังไม่ถึงเวลาของพระองค์หรือคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ นะครับซึ่งก็หายากในปัจจุบันละเพราะอะไรเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ย <coughs> ก็เต็มไปด้วยการล่อลวงใช่ไหมครับเราเห็นข่าวมากมายใน ในโทรทัศน์หรือในโซเชียลเนี่ยก็เต็มไปด้วยความการล่อลวงการอยากได้อยากมีจนหาทุกอะไรนะหาหนทางทุกวิถีทางเพื่อที่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ถึงแม้จะต้องหลอกลวงหรือหลอกอะไรก็แล้วแต่นะ call center อะไรต่างๆเนี่ยก็มีมากมายเต็มในปัจจุบัน นะครับหรือผู้คนที่สร้างสันตินะครับก็คือ แสวงหาสันตินะครับ ซึ่งตรงกันข้ามก็คือว่าสาหาสันติสุขเฉพาะตัวโดยไม่สนใจความวุ่นวายของโลกนั่นคือค่านิยมของโลกนะครับ เราเองซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าก็ต้องมีชีวิตที่ สร้างสันตินะและสุดท้ายก็คือถูกข่มเหง นะถูกข่มเหงอันนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่ เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าถ้าเราเห็นโอเคในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่มีการต่อต้านหรือถูกข่มเหงเท่าไหร่แต่ว่าในในบางประเทศหรือในท้องที่บางท้องที่เนี่ยก็จะถูกข่มเหงนะครับซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ไม่อุทิศตัวเองอย่างจริงจังหรือ ไม่ได้ทุ่มเทอะไรเพื่อพระเจ้ามากนักนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ถูกข่มเหงก็ตามแต่ว่าก็ไม่สนใจอะไรนะเออเหมือนกับอยู่ไปวันๆอะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือภาพรวมของของผู้เป็นสุขหรือคนที่ได้รับพระพรนะครับซึ่งสิ่งต่างๆนี้มันก็จะส่งผลถึงชีวิตเราว่าชีวิตของเราเป็นแบบไหนเราดำเนินชีวิต ให้นำไปสู่การที่เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าหรือไม่ นะครับถ้าเราอยากจะได้รับพระพรจากพระเจ้าก็ต้องเรียนรู้ที่จะมีชีวิต อย่างผู้เป็นสุขในแปดประการข้างต้นนะครับซึ่งรายละเอียดก็สามารถที่จะอ่านได้ในพระคัมภีร์นะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามีชีวิตที่ ดำเนินชีวิตให้สมกับที่เราจะถูกเรียกว่าผู้เป็นสุขหรือคนที่เรียกว่าเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้า ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ